สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาที่วัด ย่าแฟงนะคะ หรือว่าวัดคณิกาผลนะคะเนี่ยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะจุดธูปนะคะ ขอพรหลวง พ่อโตก่อนนะคะนะคะ ก็จะจุดธูปขอพรกราบขอพรก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปหาย่าแฟงอยู่ในศาลาแล้วก็ไปไหว้ นะคะ หลวงพ่อทองคำนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ คอยติดตามกันนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอุโบสถนะคะ หลวงพ่อทองคำนะคะ วิหารหลวงพ่อทองคำ หลวงพ่อทองดำนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปอีกศาลาหลังนู้นนะคะ ที่มีคุณย่าแฟงนะคะ เดี๋ยวจะพาไปอีกนะคะ หลังจากที่เรามาขอโชคขอลาภขอพรจากย่าแล้วนะคะ เราประสบผลสำเร็จแล้วก็จะกลับมาไหว้ย่าเหมือนเดิมนะคะ มาขอพรย่าอีก ตามเช่นเคยนะคะนะคะบรรยากาศนะคะ ก็จะอยู่ที่นี่นะคะ หลวงพ่อทองดำนะคะ ก็จะมีใช่อันนี้จะเป็นอุโบสถหลวงพ่อทองคำแล้วก็หลวงพ่อองค์ดำอาจจะอยู่ในอุโบสถตรงกับย่าแฟงนะคะ ใช่แล้วค่ะถูกต้องแล้วค่ะนี่แหละค่ะก็จะสร้างในสมัย น่าจะปลายรัชกาลที่3นะคะ แบบว่านานมากเลยนะคะเนี่ย สวยงามจิตตะ ไปเลยค่ะ นี่นะคะหลังจากที่เราไหว้ขอพรอะไรเสร็จเรียบร้อยเราก็จะออกมาทำบุญร่วมบริจาคนะคะผ้าขาวห่อศพแล้วก็ บุญ ลงศพอะไรประมาณนี้นะคะ อยู่ทางด้านนอกนะคะ คือวัดย่านะคะเราก็คงจะมีบุญวาสนานะคะ ที่เราได้มาบ่อยครั้งนะคะ คือมาบ่อยมากนะคะ มากราบไหว้ขอพรนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ กับ ชีวิตเรานะคะ แล้วก็ครอบครัวนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ แบบว่าถือว่ามีบุญมากนะคะ ที่ได้กลับมา หลายๆครั้งนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลวดลายนะคะ หน้าต่างนะคะ สวยมากนะคะ ศิลปะสมัยก่อนนะคะ ปลายรัชกาลที่3นะคะ นี่นะคะหลังจากที่ไหว้ขอพรอะไรเสร็จนะคะ อยู่ที่ในศาลาแล้วนะคะ เราก็จะออกมาตรงที่อาคารย่าแฟงนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็น่าจะสร้างในปี 2523 นะคะนะคะ ก็จะเป็นอาคารตรงที่มาตรงสุดท้ายแล้วนะคะ มาไหว้ขอพรอะไรอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะเราก็มาบ่อยมากเลยนะคะ ก็ถือว่ามีบุญมากนะคะ ได้กลับมาทำบุญนะคะ ไหว้พระนะคะ ไหว้ย่านะคะ ขอพรนะคะ ในหลายๆครั้งนะคะ ก็ถือว่ามีโชควาสนานะคะ ที่ได้มาบ่อยครั้งนะคะ ในรอบ1ปีนะคะนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ เมื่อประสบผลสำเร็จนะคะ ในสิ่งที่เราขอนะคะ เราก็จะกลับมาไหว้ย่าเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็นี่แหละค่ะ เช่นเคยค่ะ ดอกไม้ธูปเทียนน้ำอบนะคะ เราก็จะมาถวายย่านะคะเนี่ยค่ะ ทุกๆครั้งนะคะที่เรามานะคะ ในพระอุโบสถเราก็พาไปมาแล้วนะคะนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวพบเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ